เออ เราสองคนจะโดนเมียพี่จับได้ไหมอะครับ
เมียพี่มันโง่มันจับไม่ได้หรอก
ใครนินทาวะ
ฉันมีอะไรจะบอกพี่ด้วยแหละ
มีอะไรหรอ เฮ้ยตำรวจมา
พี่กบไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
เอ้าเหรอ สงสัยพี่จะตาฝาดนะ
แล้วเรื่องที่ฉันจะบอกพี่อะ คือว่า
เอาไว้บอกวันหลังได้ไหม
เอ้าทำไมแล้ว
ชิบหายแล้วก็เมียพี่กำลังมาทางนี้แล้วไง
ชิบหายแล้วทำยังไงดีอะพี่
อ้าวที่รัก กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ แล้วนี่ใครอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับผมสมชายครับเป็นรุ่นน้องพี่กบที่ทำงานนะครับ
หน้าตาหล่อเหลาไม่ใช่เล่นเลยนะเราเนี่ย
<laughs> ก็พอรู้ตัวอยู่ครับผม
ฉันแล้วชอบจริงๆไอเด็กที่รู้จุดขายของตัวเองอะ
เฮ้ย ชะนีชมแล้วขนลุกอีดอก
มึง กลับบ้านไปได้แล้วไปกูจะเข้าบ้านกับเมียกูอะ
ที่รักที่รักไปไล่รุ่นน้องอย่างนั้นได้ยังไง
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับผมไม่โกรธผมไม่เกลียดพี่กบเขาแล้วครับ <laughs> งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ <laughs>
ที่รักเราเข้าบ้านกันเถอะ
หายไปไหนแล้ววะ
มีอะไรอะตัว
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะไปไป วันนี้ทางสะดวกแล้วเมียเขาไม่อยู่บ้านจะกลับอีกทีก็ดึกๆนะ
งั้นเนี่ยเรามาทำกิจกรรมร่วมกันดีกว่าไหม
เอาสิ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ตัวเป็นไร
นี่เหมือนเขาเห็นอะไรแวบๆตรงนั้นอ่ะนี่เดี๋ยวเขาไปดูก่อนนะ
ตัวไปด้วยกันสิเขากลัวนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรรออยู่นี่แหละ นี่เธอเป็นใครอ่ะแล้วเข้ามาในบ้านฉันได้ไง
ฉันอุตส่าห์ช่วยคุณไว้นะ
ช่วย คุณช่วยอะไรผมอ่ะ
คุณคงจำไม่ได้สินะ ว่าเมื่อเช้าอ่ะ ฉันช่วยไม่ให้คุณนะโดนเมียจับได้ว่ามีชู้
เฮ้ยตำรวจมา โอ้โถเอ้ยเรื่องแค่นั้นเอง
ถ้าคุณช่วยฉันน่ะฉันคงไม่เป็นแบบนี้ฉันเขียนอะไรอ่ะคุณอ่านหมดไหม
คิดว่าหมดนะ ชิบหายแล้ว ผมขอโทษ
แกต้องได้รับกรรม ที่แกทำไว้
เอ้า หายไปไหนแล้ววะ
ตัวเป็นอะไรอ่ะหน้าซีดจังเลย
ไม่มีอะไรแล้วถ้างั้น เรามาต่อกันดีกว่า
แกสองคนเล่นชู้กันจริงๆด้วย ขอบใจมากนะนิว
นี่มันเรื่องอะไรกันวะฉันงงไปหมดแล้วเนี่ย
เราสองคนอะเลิกกัน แล้วฉันจะให้นิวอะตามหลอกหลอนแกกับชู้แก